สวัสดีค่ะ ปุ้มนะคะ วันนี้ปุ้มจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ของ Fit Angel นะคะ เริ่มด้วยตัวแรก Angel Firm ค่ะ ตัวนี้นะคะ Angel Firm เหมาะกับใคร Angel Firm เหมาะกับผู้ที่ต้องการการใช้ไขมันของร่างกายเพื่อการลดน้ำหนักนะคะ และผู้ที่ต้องการเพิ่ม energy ก่อนเล่น แล้วก็ความสดชื่นนะคะ และสุดท้ายเลยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสุขภาพเพื่อลดคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์แล้วก็พวกค่าเลือดต่างๆนะคะ ตัวนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างแล้วก็ทำงานยังไงนะคะ ตัว Angel Firm ตัวนี้ประกอบไปด้วย L-Carnitine แล้วก็ชาเขียวสกัดนั่นเองนะคะ L-Carnitine และชาเขียวสกัดตัวนี้นะคะ จะช่วยเพิ่มหลักการทำงานของเขานะคะ เพิ่มโอกาสการใช้ไขมันในร่างกายของเรา ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าปกตินะคะ เราออกกำลังกายอยู่บนลู่วิ่ง อาจจะลดไขมันได้อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อเราทาน Angel Firm ตัวนี้นะคะ จะเพิ่มการลดไขมัน เพิ่มโอกาสในการลดไขมันนะคะ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นั่นเองนะคะ อันนี้ปุ้มก็อธิบายให้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อันที่สอง ช่วยเพิ่ม basal metabolic rate หรือว่าอัตราการเผาผลาญของร่างกายนั่นเองนะคะ โดยจะกระตุ้นอัตราการเผาผลาญของร่างกายของเราในตลอดทั้งวันนั่นเองนะคะ อันที่สาม ตัวนี้นะคะจะช่วยเพิ่ม energy หรือว่าเตรียมพร้อมทำให้คุณก่อนออกกำลังกายนะคะ โดยเอ่อเอาน้ำตาลหรือว่าไขมันที่สะสมอยู่ในพลังงานสำรองในร่างกายของคุณเนี่ยไป burn มากขึ้นไปใช้เป็นพลังงานมากขึ้นนั่นเองนะคะ และทำไมจะต้องเป็น Fit Angel ถ้าพูดถึงเรื่องของคุณภาพก่อนเลยนะคะ Fit Angel ตัวนี้มีเอ่อ L-Carnitine สกัด L-Carnitine Tartrate นะคะ แล้วก็ชาเขียวสกัด อี ซี จี ซี ตัวนี้ โดยของเราชาเขียวเนี่ยจะสกัดด้วย water extract นะคะ จะทำให้ตัวของชาเขียวเนี่ยคงประสิทธิภาพไว้นะคะ และที่สำคัญเลยก็คือโดส โดสต้องถึงถึงจะเห็นคุณถึงจะเห็นประสิทธิภาพนะคะ โดสที่จะเห็นผลเนี่ยอย่างน้อยต้อง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน มิลลิกรัมขึ้นไปขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวนะคะ ตัว Angel Firm ของเราตัวนี้มี L-Carnitine อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัม แล้วก็ชาเขียวอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นเนี่ยโดสสำหรับเอ่อ ทั่วไปที่เราทานกันเนี่ยตัว Angel Firm ตัวเนี้ยก็คือถือว่าสูงแล้วก็เห็นผลแน่นอนนะคะ แล้วก็ สิ่งหนึ่งเลยที่สำคัญมากนะคะ คือต้องทานง่าย แล้วก็ ตัวเนี้ยเราจึงใส่กลิ่นเสาวรสเข้าไปนะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นที่หอมมาก โดยปกติเนี่ย L-Carnitine จะมีกลิ่นเหมือนคล้ายๆกับน้ำส้มสายชู เพราะฉะนั้นเวลากินก็จะยากนิดนึง ตัว Angel Firm ตัวเนี้ยเราจึง add กลิ่นเข้าไปเพื่อให้สาวๆเนี่ยทานได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็เม็ดเล็กกินง่ายไม่ติดคอนะคะ เอ่อนอกจากนี้ ปริมาณ ที่รับประทานนะคะ สามารถดูได้จากเว็บไซต์เลย ระยะเวลาเห็นผลใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกอย่างที่บอกนะคะ เขาจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันดังนั้นเนี่ยเหงื่อคุณจะออกเยอะขึ้น คุณจะรู้สึกสดชื่นขึ้น เล่นได้นานขึ้น แล้วก็มีแรงมากขึ้นนะคะ ส่วนระยะเวลาเห็นผลระยะยาว หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ย ไขมันคุณจะลดลงแน่นอน แล้วก็พวกไตรกลีเซอไรด์พวกคอเลสเตอรอล แล้วก็ค่าเลือดต่างๆของคุณเนี่ยก็จะดีขึ้นนะคะ สรุปง่ายๆเลยตัว Angel Firm ตัวนี้สรรพคุณของเขาก็คือช่วยเพิ่มโอกาสในการเผาผลาญไขมันมากขึ้น อย่างเช่นคุณออกกำลังกายเดิมอยู่ที่ครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงก็แล้วแต่เคย burn ได้เท่าไหร่ไขมันเคย burn ได้เท่าไหร่ไขมันตัวนั้นจะ burn ได้มากขึ้นนะคะ ก็อย่างที่บอกกันไปนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณกินแล้วไม่ออกกำลังกาย มันไม่เห็นผลแน่นอนนะคะ ไม่มียาอะไรในโลกใบนี้ที่คุณกินแล้วก็นั่งดูหนังกินป๊อปคอร์นแล้วคุณจะผอมลง เพราะฉะนั้น ทานควบคู่กับการออกกำลังกายภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนเห็นผลแน่นอนนะคะ ยังไงก็อยากให้ไปลองทานกันดูนะคะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ